สวัสดีครับ พบกับพวกผมอีกเช่นเคยครับ กับคลิปนี้นะครับผมแอดมินโบนะครับ ส่วน น้องคนถ่ายแอดมินโจนะครับ หน้าตาอาจจะไม่เกาหลี แต่วันนี้ขอชื่อเกาหลีสักนิดก็แล้วกันนะครับผมโบโบซังและโจโจซังครับมารีวิวนะครับผมวันนี้กับกระบะเชฟนะครับผมทั้งหมด แปด คันนะครับ แปด คันที่มีอยู่นะครับ ผมจะนำมารีวิวให้ลูกค้าดู และสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าแฟนเพจ ผมจะมีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับผมนะครับก็คือ ส่วนลดคันละ หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทั้งหมด แปด คันนี้ในคลิปนี้นะครับ ลูกค้าจะได้สิทธินั้นนะครับผมวันนี้นะครับ แล้วผมจะพามารีวิวให้ชมทุกคันนะครับว่า ห้องเครื่องนะครับ วันนี้จะพามาดูห้องเครื่อง แล้วก็ตัวลักตัวตัวรถภายนอกนะครับผม สำหรับที่ผมนำมารีวิวนะครับ อธิบายก่อนคือ หนึ่ง เป็นตัว แอล ที ทั้งหมดจะไม่มี แอล เอส นะครับผม แอล ที ทั้งหมด กระจกจะปรับไฟฟ้านะครับ มองข้างนะครับผมเอ่อจะไม่มี แอล เอส เลยสักคันนะครับ อธิบายง่ายๆก็แล้วกันเพราะว่ามันมันหลายคันนะครับ วันนี้เนาะจะดูแค่เครื่องและก็รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมทีละคันเลยครับผม มาที่คันแรกเลยครับ สำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ได้ทุกคันแน่นอนนะครับ โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ ค่างวดจะอยู่ที่เอ่อ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่คันนี้พิเศษหน่อยคือไม่ต้องดาวฟรีดาวได้เลยนะ ถ้าชอบจริงๆ ดูคลิปทักเข้ามาเลยครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้ารับส่วนลดก็เข้ามาอยากได้ส่วนลด อย่างที่ผมบอกเข้ามาคุยกันได้แน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้อ่ะตากล้องมาดูใกล้ๆหน่อยดูเครื่อง สำหรับคันนี้ผมรับประกันให้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก น้ำท่วมใดๆแน่นอนนะครับน็อตไม่มีถอดแน่นอนสักตัวนะครับ ดูน็อตฝากระโปรงเม็ดอาร์คต่างๆ ครบของเดิมแน่นอน ล้อล้อก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับล้อ เป็นล้อใหม่ แม็กใหม่ยางใหม่เวลนะครับ จัดทรงให้ทุกคันสำหรับลูกค้าที่ชอบในสายเชฟคนรักเชฟ เหมาะ ใช้ได้ใช้ได้ทุกๆแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งสวยออกไปใช้งานนะครับ ใช้ด้วยกันได้ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยใส่ล้อหรือว่าโหลดจะเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับผม หรือไม่ชอบล้ออยากได้ล้อเดิม คืนทรงให้เราทำให้ฟรีนะครับ คันที่สองครับปี สองพันสิบแปด สีดำนะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ทุกคันเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย หมดไม่มี สองพันแปด นะครับผมคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เช่น เช่นเคยก็คือน็อตไม่มีถอด น็อตฝากระโปรงน็อตคานหน้าไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ คานหน้าเดิมนะครับคันไหนมีถอดผมก็จะบอกแต่ว่าในกรณีถอดมันถอดแบบไหน หรือแบบเป็นยังไงนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ค่างวดจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับทุกคันจะได้โปรโมชั่นในคลิปนี้สำหรับลูกค้าที่ชมอยู่นะครับ ชอบทักเข้ามาได้นะครับ ส่วนล้อคันนี้ก็ถูกเปลี่ยนออกมาแล้วเหมือนกันจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับเป็นล้อเวลขอบสิบแปดนะครับผมยาง วาย เว คันนี้นะครับสวยงาม คันที่สามครับเป็นสี่ประตูนะครับตัวนี้เป็นสี่ประตู ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับ ก็เข้ามาดูใกล้ๆตัวเครื่องนะครับคานหน้าเดิมนะครับ จะมีแกะก็คือฝากระโปรงนะครับที่ถูกถอดออกนิดนึงนะครับอันนี้บอกกันตรงๆแต่ด้านหน้ารับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหรือถอดออกแน่นอนนะครับผมที่อาจถอดก็เพราะอาจจะรถใหม่ครับมีประกันชั้นหนึ่งเจ้าของเก่าเคลมการเคลมประกันไม่ว่าจะตรงไหน รอบคันนะครับฝากระโปรงจะถูกถอดออกเพื่อถ่ายรูปนะครับผม รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักๆหรือหรือตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีแน่นอนนะครับ ล้อก็ถูกเปลี่ยนมาเป็น ล้อแต่งไปแล้วนะครับเป็นเบลสีแดงนะครับ แดงดำนะครับ ตัดสวยงามนะใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าสี่ประตูคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันที่สี่ครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมหกเกียร์นะครับ สองพันสิบสี่ Duramax หกเกียร์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ได้ส่วนลดเหมือนกันทุกคันแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับผม เหมือนเดิมครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีแต่งซิ่งนะครับ ที่รีวิวมาสี่คันแล้วไม่มีติ้งแต่งซิ่งแน่นอน หัวน็อตคันลงคันหน้าคันนี้ไม่มีถอดนะครับผมล้อก็ถูกจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นยีราฟออกยีราฟแคะนะครับผม อ่าล้อนะครับจัดทรงใหม่ให้เรียบร้อยแต่ว่าตัวนี้โหลดไม่เยอะเพราะใส่ยางใหญ่นะครับผมเป็นยีราฟแคะ ก็แตกต่างสวยงามไปอีกคนละแบบนะครับผม ห้านะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า หกเกียร์เหมือนกันนะครับดูลาแม็กนะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ ภายในห้องเครื่องก็สวยงามสะอาดนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับตัวนี้อาจจะมีรอยแกะถอดฝากระโปรงมานะครับผมนะครับอันตรงๆเลยบอกกันเลยนะครับถอดฝากระโปรงมานะครับแต่คานหน้า ชุดหน้าคานหน้าคานล่างคานบนเป็นของเดิมนะครับ อย่างที่บอกครับการรถใหม่ๆมีประกันชั้นหนึ่งนะครับอาจจะถูกเคยเคลมมาแล้วถอดฝากระโปรงออกนะครับผมเพื่อทำสีถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้ก็ทุกคัน อย่างที่บอกครับจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นล้อ ที อี นะครับขอบสิบแปดนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ได้ไปใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอน มากันคัน ที่หก ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้ สองพันสิบสอง ตัวตัวสูงยกสูงนะครับ หรือ แซด เจ็ดสิบเอ็ด แต่ ทางร้านเอามาจัดทรงอีกนะครับ คันนี้เป็นยีราฟแคะนะครับ ใส่ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ ห้าห้า หรือ ห้าห้า นะครับ ได้หมดนะครับ ภายในห้องเครื่องก็ สวยงามครับ ที่รีวิวมายังเป็นเครื่องเดิมอยู่ทุกคันนะครับ จะพิเศษ มันจะมีพิเศษอยู่คันหนึ่งนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะ ห้าเกียร์ครับ ตัวนี้ยัง ห้า เกียร์อยู่ปี สิบสอง ตัวแรกนะครับ ส่วนพวกน็อต ก็จะมีน็อตฝากระโปรงที่เคยถอดนะครับ แต่คันหน้าคันอะไรทุกคัน ผมบอกได้เลยคันหน้าคันล่างนะครับ เป็นของเดิมหมด ทางเต็นท์รับประกันให้สูงสุดแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่ามีตัดต่อชนหนักนะครับ รถซากไม่มีแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับ ราคาอาจจะบอกไม่ได้ครบทุกคันนะครับ ผมสนใจคันไหน เดี๋ยวผมจะลงรูป ในคลิปไว้นะครับ ผมว่าชอบคันไหนคันไหนราคาเท่าไหร่ก็ทักเข้ามาถามได้อีกนะครับ ผมกับโปรโมชั่นในคลิปนี้นะครับ ผมส่วนรถทุกคันคือ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันเลยนะครับ ผมค่างวดของเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับ สนใจคันไหนก็ค่อยทักกันมาคุยกันอีกทีนะครับ เพราะว่าวันนี้มันหลายคัน อาจจะไม่บอกราคาทุกคันนะครับ ผมเดี๋ยวไปคันต่อไปนะครับ ครับคันที่เจ็ดและอ่ะเป็นสี่ประตูนะครับ หน้าเก่าอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเป็นห้าเกียร์อยู่ครับ สองพันสิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสน เดี๋ยวดูราคาให้ใหม่จำไม่ได้คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ปี สองพันสิบสาม สี่ประตูยกสูงก็คือ แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เอาใจคนชอบเครื่องซิ่งบ้างก็แล้วกันเนาะ ดูเครื่องเดิมมาเยอะแล้วนะครับ ดูได้เลยครับ เครื่องอาจจะมีเดินท่ออินเตอร์นะครับ ตัวนี้มีท่ออินเตอร์เดินมานะครับ เปลี่ยนกรองนะครับผม แต่งเป็นสเต็ปใช้งานนะครับ ภายในก็จะมีวัด boost เกจนะครับ จอมอนิเตอร์ให้นะครับ ไปส่องภายในหน่อยไหม แต่ชุดหน้าข้างหน้าก็ฝากระโปรงของเดิมคันนี้ไม่ถอดนะครับ คานหน้าคานอะไรน็อตเดิมนะครับ นี่สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ได้ทุกคันนะครับเฉพาะแฟนเพจนะครับในคลิปนี้นะครับ ส่วนลด หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกคันนะครับ ย้ำว่าทุกคันในคลิปนะครับ ใครที่เข้ามารับชมสำหรับแฟนเพจนะครับผม ล้อก็ถูกจัดทรงให้เป็นยีราฟนะครับ ตัวนี้ใส่ยาง สองห้าห้า ห้าห้า นะครับ มันก็ดูดีไปอีกแบบนะครับผมจากจากตัวสูงแล้วมาเป็นยีราฟแค่หรือตัวโหลดลงนะครับผม เพื่อความสวยงามก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชอบไม่ชอบก็ทำคืนให้ได้นะครับ ทำคืนให้ได้นะครับ ชอบแบบไหนก็บอกได้นะครับ ส่วนล้อเราลงให้ใหม่ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ราคาล้อมันก็ต่างกันไปเนาะชอบแบบไหนก็คุยกันได้ว่า เปลี่ยนได้ไหมอะไรได้ไหมก็เดี๋ยวอยู่ในเงื่อนไขนะครับ ของ การออกกันแล้วกันเนาะถ้าชอบนะครับเข้ามาคุยกัน มาดูเกจหน่อย อันนี้มีเกจไหม มีเกจนะครับ มีจอมิเตอร์วัด boost มาให้แล้วนะครับ เป็นสี่ประตู แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดานะครับ ทั้งหมดที่เอามารีวิวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มากันที่คันสุดท้ายนะครับ คันที่แปดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้โหลดนะครับ เอาเดิมๆเลย ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ แซด เจ็ดสิบเอ็ด สองพันสิบสาม แต่ลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันด้านหน้าตัวเครื่องก่อน เครื่องก็ยังเดิมๆนะครับคันนี้จะมีแต่งก็คันสี่ประตูตัวยกสูงคันเดียวนะครับ ที่มีเดินท่ออินเตอร์ต่างๆเนาะ น็อต ฝากระโปรงต่างๆคันหน้าคันนี้ไม่มีถอดนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเครื่องเดิมครับ ตัวนี้ ห้องเครื่องสวยงามนะครับ ทุกคันที่นำมารีวิวทางเต็นท์รับประกันให้ทุกคันนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อซากแน่นอนนะครับ ทางเรารับประกันให้ทุกคันนะครับ ส่วนตัวนี้ภายในมันจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือ มีเครื่องเสียงมาให้นะครับผมเนาะราคาของคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้า ที่ไม่ชอบรถต่ำนะครับ หรือชอบรถเครื่องเสียงคันนี้น่าจะไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าอ่ะดูเลยนะครับ ให้ดูภายในสองคัน ได้จัดชุดเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับผม ออกงานได้นะครับ อ่านี่ นะครับ ย้ำกันอีกรอบนะครับว่า ได้แน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับ ผมจัดให้ได้นะครับ แน่นอนส่วนลดคันละ หนึ่งหมื่น สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกคันนะครับสำหรับ แปด คันที่ผมจะมารีวิวให้วันนี้นะครับผม ก็ลองดูนะครับ ลองเข้ามาชมดูในคลิป นะครับ ราคาของคันนี้คือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ <coughs> ค่างวดก็อยู่ประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน ต้นๆ หก ปีนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกผมอาจจะไม่พูดราคาทุกคัน เดี๋ยวลูกค้าชมแล้วก็ผมจะทิ้งรูปไว้ให้นะครับ ชอบคันไหนก็ ทักเข้ามาในเพจร้านมาดูจากคลิปนี้นะครับ คือมีโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ก็ค่อยคุยรายละเอียดกันต่อก็แล้วกันนะครับ ครับผมก็นะครับ ผมจะมาสรุปเงื่อนไขและโปรโมชั่นนะครับ ให้ฟังอีกรอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมที่ผมเอามารีวิวทั้งหมด แปด คันนะครับ ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ก็คือรับส่วนลดคันละ หนึ่งหมื่น ถึงหนึ่ง สูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ และเข้ามารับชมในคลิปนะครับ ทักมาในแฟนเพจร้าน <coughs> หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ และดูคลิปก็ทักเข้ามาในเพจร้านขายรถมือสอง สีคิ้วรวมรถคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบกลับนะครับผมสำหรับอยากเข้ามาชมรถตัวจริง ก็คือเต็นท์ของเราจะอยู่ที่ อำเภอครับตรงข้ามโรงงานโตคุมิปากทางเข้าสารนะครับผมมาไม่ถูกก็ สามารถติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ด้านบนคลิปหรือหน้าคลิปได้นะครับผมเบอร์สองเบอร์ของผมนะครับแอดมิน โบโบซังนะครับผมหน้าอาจจะไม่เกาหลีแต่ขอชื่อเกาหลีไว้ก่อนนะครับวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากแฟนเพจสีคิ้วรถคาร์เซ็นเตอร์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมสวัสดีครับ เอามาดิครับ มีทุกรุ่น